หวังอี้ป๋อนะครับพระเอกปรมาจารย์ลัทธิมารนะครับสุดทนนะครับวอนเนี่ยขอความเป็นส่วนตัวบ้างนะครับ พระเอกจีนนะครับสุดฮอตนะครับหวังอี้ป๋อเนี่ยจากซีรีส์ดังนะครับปรมาจารย์ลัทธิมารนะครับถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยสุดจะทนเนี่ยต้องออกมาระบายความในใจผ่านเว่ยป๋อกันเลยทีเดียวนะครับ และล่าสุดนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาโพสต์ระบายผ่านเว็บไซต์เว่ยป๋อเลยนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ว่านะครับแค่ทำงานเนี่ยก็เหนื่อยพออยู่แล้วนะครับของีบหลับในรถบ้างไม่ได้หรืออย่างไรนะครับทีมงานของผมเนี่ยยืนอยู่หน้ารถคุณแท้ๆแต่คุณก็ยังไม่ยอมหยุดรถสักพักแล้วนะครับทีนี้เนี่ยก็มีคนมาเคาะที่หน้าประตูโรงแรมที่ผมพักนะครับบางคนเนี่ยถึงขนาดติดเครื่อง GPS บนรถผมเลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็มีคนติดตามผมอยู่ตลอดนะ ก่อนที่นะครับหวังอี้ป๋อเนี่ยจะโพสต์ลงโซเชียลนะครับต้นสังกัดของเขาเนี่ยก็ออกมาประกาศเตือนนะแฟนคลับผู้คลั่งไคล้นะถึงพฤติกรรมสุดทนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นไล่ตามรถของทีมงานรวมถึงลุมล้อมศิลปินในที่สาธารณะนะครับและรวมถึงการถ่ายภาพต่างๆเนี่ยที่ควรจะเป็นความลับของศิลปินเป็นต้นนะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับกับข่าวแบบนี้นะความเป็นส่วนตัวของดาราที่ดังมากๆเนี่ยในจีนเนี่ยจะถูกตามแบบนี้นะตามติดแบบทุกฝีก้าวเลยก็ว่าได้นะก็หวังว่าเนี่ยคงไม่เกิดกับลิซ่าหรือว่าเกิดกับศิลปินที่จะมาโปรโมทในประเทศจีนนะก็ยังไงเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ